สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดู 4 สัญญาณนะครับที่จะบอกว่า Bitcoin เนี่ย กำลังจะเข้าสู่ตลาด Bearish นะครับแต่แน่นอนนะครับเพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะในคลิปหน้าเนี่ยนะครับผมจะพามาดู indicator นะครับที่บอกว่าในรอบนี้เนี่ย bullish ยังไม่จบ ก็ผมอยากให้เพื่อนรอดูทั้ง 2 คลิปให้เสร็จนะครับแล้วก็ค่อยไปตัดสินใจเองนะครับในตอนนี้นะครับสัญญาณที่บอกมาอย่างแรกเลยนะครับว่า Bitcoin เข้าสู่ตลาด bearish นะครับหรือว่ากำลังจะเข้าสู่เนี่ยคือเส้นสีเหลืองตรงนี้ เส้นสีเหลืองตรงเนี้ยนะครับมันเป็นเส้นที่ผมคอยเอาไว้ดู BTC เวลามันเข้าสู่ตลาด bearish หรือ bullish เนี่ยมันจะกลายเป็นเส้นแนวรับแนวต้านนะครับถ้าสมมุติมันเข้าสู่ตลาด bearish มันก็จะกลายเป็นแนวต้าน ถ้ามันเข้าสู่ตลาด bullish มันก็จะกลายเป็นแนวรับนั่นเอง ปัญหาของรอบนี้นะครับที่มันบอกมาว่า Bitcoin กำลังจะเข้าสู่ตลาด bearish เนี่ยคือการที่ราคา BTC เนี่ยมันเล่นอยู่แถวเส้นสีเหลืองตรงเนี้ย ค่อนข้างนานไปหน่อย หรือว่าหลายรอบไปหน่อย คือมันมีการลงลงมาใช่ไหมครับ มีการขึ้นขึ้นไป มีการลงลงมา มีการขึ้นไปชนอีก ซึ่งถามว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเป็นตลาด bullish ที่สวยงาม หรือว่าเป็นตลาด bullish ที่ดีเนี่ยนะครับ มันไม่ควรจะตกลงมาแล้วอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยนานๆ หรือว่า sideway แถวเส้นสีเหลืองตรงเนี้ยไม่ควรทำลองดูตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมติว่ามันจะเป็นตลาด bullish ที่สวยงามนะครับ คือมันอาจจะเป็นการลงมาชนเส้นสีเหลืองแล้ววิ่งขึ้นไป เรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะมีการลงมาชนก็ได้ เป็นการ test แล้ววิ่งขึ้นไป ไม่มีการปิดแท่งต่ำกว่าเส้นสีเหลือง อันเนี้ยมันจะเป็นการบอกมาว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังเป็น bullish ที่สวยงาม เพื่อนๆลองมาดูปี 2016 นะครับ อันนี้คือ bullish ที่สวยงามนะครับ ลงมาชนเส้นสีเหลือง ดีด ลงมาชนเส้นสีเหลือง ดีด ลงชนดีด เห็นไหมครับ ชนแล้วดีด ชนแล้วดีดไปเรื่อยๆเนาะทำให้ราคาบิตคอยน์เนี่ยวิ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ทีเนี้ยเวลามันเกิดปัญหานะครับ ก็คือการที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยมักจะลงมาเล่นอยู่กับเส้นสีเหลือง ดูตอนรอบนี้นะครับ ตอนก่อนที่จะเกิดโควิดนะครับ ลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเหลือง ชนเส้นสีเหลืองไม่ผ่านลงมา อยู่ดีๆก็ผ่านเส้นสีเหลือง แล้วก็ลงมาไม่ผ่าน เห็นไหมครับ มันเป็นการลงมาเล่นกับเส้นสีเหลืองบ่อยๆ อันนี้คือสัญญาณที่บอกมาอย่างแรกเลยนะว่าไม่ดี ลองมาดูตัวอย่างอีกอันนึงนะครับ ก่อนที่มันจะเป็นตลาด bearish ในรอบปี 2021 ที่เพิ่งผ่านมาไม่กี่ปีนะครับ มันมีการลงมาเล่นกับเส้นสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ลงมาปิดแท่งต่ำกว่าขึ้นไปสูงกว่า ลงมาต่ำกว่าขึ้นไปชนเส้นสีเหลืองอีกรอบ สุดท้ายเป็นตลาด bearish เห็นไหมครับ ถ้าเรามาดูรอบนี้นะครับ แล้วเรามาดูปัจจุบัน เห็นไหมเพื่อนๆ คล้ายปะคล้ายมากนะครับ คือลงมาเล่นกับเส้นสีเหลือง ขึ้นไป ลงมาเล่น ขึ้นมาชน ไม่ผ่าน อันเนี้ยมันเลยเป็นหนึ่งเหตุผลนะครับ ว่าทำไมในรอบนี้เนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นตลาด bearish ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณแรกนะครับ สัญญาณที่2นะครับก็คือการที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยมีการปิดลงมาอยู่ต่ำกว่าเส้นสีเขียว 3 เส้นนี้ ตามปกติแล้วนะครับ ในสถิติทั้งหมดละกัน มันไม่ควรที่จะลงมาอยู่ หรือว่าชนเส้นสีเขียว อาจจะมีการชนได้นะครับ เป็นการทิ้งไส้อย่างเงี้ยได้ แต่การที่ปิดแท่งต่ำกว่าเส้นสีเขียว ไม่ว่าจะเป็นข้างบนหรือตรงกลางเนี่ย อันเนี้ยไม่ควรเลยนะครับ ถ้าเกิดมันอยู่ในรอบของตลาด bullish ก็จะคล้ายกับเส้นสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ถ้าเกิดในตลาด bullish ที่สวยงามเนี่ย คือชนแล้วควรจะดีดเห็นไหมเหมือนกับรอบนี้นะครับ หรือจะเป็นเหมือนรอบปี 2016 ก็ได้นะครับ ที่ไม่แม้กระทั่งจะลงมาแตะเลย แต่พอมาแตะปุ๊บปัญหาเกิดเห็นไหมครับ ปิดแท่งต่ำกว่าปุ๊บ อันนี้คือปัญหาเกิดแล้ว หลังจากนั้นอาจจะเป็นการเล่นไปสักพักหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วร่วง รอบนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลงมาปุ๊บอาจจะมีการหลอกดีดกลับขึ้นไป แต่ทีนี้มันก็คือการเล่นอยู่ในกรอบเนี่ยนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็เฉลยมาว่า ร่วง ในรอบนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหม ก็ต้องบอกนะว่า มีโอกาสนะครับ มีโอกาสเพราะว่ามันมีการลงมาปิดแท่งต่ำกว่า เส้นสีเขียวข้างบนแล้ว และถ้าเกิดเรามาดูแท่งล่าสุดนะครับ แท่งล่าสุดเนี่ยลงมาต่ำกว่าเส้นสีเขียวด้วยนะ อันเนี้ยต้องยิ่งระวังเลยนะ มันไม่ใช่การวิ่งขึ้นไปยืนเหนือนะ มันเป็นการปิดลงมาต่ำกว่าแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะให้ผมพูดง่ายๆนะ อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บอกมาว่า บิตคอยน์มีโอกาสที่จะเข้าสู่ตลาด Bearish อีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็นการ Bearish แบบสั้นๆก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นการเทหนักๆสักรอบหนึ่งก็ได้ ลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็เป็นรอบนี้ไง ที่ก่อนจะเกิดโควิดนะครับ ที่มันลงมาปุ๊บสักพักหนึ่ง ร่วงลงมาอย่างแรงนะครับทำเป็น double bottom แต่ต้องบอกว่ารอบนี้ของเราเนี่ยมันทำเป็น double bottom ไปแล้วเนาะก็รอดูแล้วกันว่ามันจะเล่นยังไงนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีอย่างที่ 2 สัญญาณที่3นะครับก็คือเส้นสีน้ำเงินกับเส้นสีแดงนะครับ การที่เส้นสีน้ำเงินเนี่ยขึ้นมาชนเส้นปะข้างบนสีเขียวตรงเนี้ยหลายคนก็คงอาจจะเคยได้ยินจากผมไปแล้วนะครับ ว่าการที่ขึ้นมาชน มันเป็นการบ่งบอกมาในๆนะว่า บิตคอยน์ถึง top แล้วใน cycle นั้น ก็ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ ปี 2013 ขึ้นมาชน อันเนี้ยหลอกไม่ได้ถึง top แต่ มันตกหนักจริงนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปต่อ ปี 2017 อันเนี้ยไม่หลอกนะครับ ขึ้นมาชนปุ๊บ เลยขึ้นไป แล้วตรงเนี้ยคือ top ปี 2021 อันนี้ก็ไม่หลอกนะครับ ขึ้นมาชนปุ๊บ ถึง top รอบนี้เนี่ยต้องดูว่ามันจะหลอกหรือเปล่านะครับ มันขึ้นมาชน 2 รอบนะ รอบนี้นะครับ แล้วก็รอบนี้ ตอนนี้กำลังหักลงนะครับ ซึ่งในการที่มันขึ้นมาชนเนี่ย มันสามารถตีความได้เลยนะว่ามีสิทธิ์ที่จะถึง top ได้นะครับ ก็เป็นสัญญาณอย่างที่ 3 ทีนี้มาถึงสัญญาณสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Stochastic RSI ใน Time Frame ระยะยาว มันเกิดขึ้นมาทั้งหมด 5 รอบนะครับ ใน cycle ของ Bitcoin และแต่ละรอบเนี่ย มันมักจะเป็นจริงนะครับ ก็คือการที่ Stochastic RSI ลงมาต่ำกว่าเส้นปะข้างบนนะครับ หมายถึงว่ามันขึ้นไปยืนเหนือแล้วแหละ แล้วมันตัดลงมาปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นปะข้างบน อันนี้เนี่ยคือการดูไม่ดี ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ปี 2021 ลงมาอยู่ต่ำกว่าปุ๊บ ราคาบิตคอยน์ร่วงลงมา ปี 2019 ลงมาอยู่ต่ำกว่าปุ๊บ ราคาบิตคอยน์หลังจากนั้นอาจจะไม่ได้ตกมาทันทีนะครับ แต่เป็น sideway ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีแท่งแดงปริศนาลงมาอย่างรุนแรง ปี 2018 อันนี้ก็ค่อยๆร่วง ค่อยๆร่วง แล้วก็ตกอย่างรุนแรง ปี 2013 อันนี้ก็เหมือนกัน ตกลงมาต่ำกว่า แล้วก็มีแท่งปริศนาลงมาต่ำอย่างรุนแรง แต่ว่าอันเนี้ยหลอกนะครับ แล้วค่อยดีดขึ้น หรือแม้กระทั่งครั้งแรกเลยนะครับ ปี 2011 นะครับ อันนี้ก็เป็นขึ้นมาชนแล้วก็ตัดลงเห็นไหมครับ แล้วก็ร่วงลงอย่างรุนแรง ในรอบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นไหมต้องบอกตามตรงว่ามีนะครับ เพราะมันปิดลงมาต่ำกว่าอย่างชัดเจนนะ และกำลังไหลลงไปด้วยนะครับ เป็นการบอกมาว่าโมเมนตัมในระยะยาวเนี่ย มันกำลังบอกมาว่า Bitcoin จะมีโอกาสที่จะร่วงลงไปต่อ มันอาจจะมีการหักตัวได้ในช่วงบริเวณกรอบสีเขียวตรงนี้นะครับ เพราะส่วนมากแล้วเนี่ย เวลามันลงมาแล้วมันหลอกเนี่ยนะครับ มันมักจะมากลับตัวขึ้นในช่วงกรอบสีเขียวตรงนี้เห็นไหมครับ ปี 2020 เหมือนจะเป็น Bearish อีกรอบหนึ่ง แต่สุดท้ายก็กลับตัวขึ้นแล้วก็กลายเป็น bullish เลยนะครับ ปี 2013 นะครับ ลงมาแล้วก็มากลับตัวขึ้นในช่วงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปเป็น bullish ก็สิ่งที่เราควรจับตาดูนะครับ ก็คือมันจะตกลงมาแล้วกลับตัวในช่วงบริเวณกรอบสีเขียวตรงนี้หรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 4 สัญญาณนะที่บอกมาว่าในรอบนี้เนี่ย บิตคอยน์กำลังจะเข้าสู่ตลาด Bearish นะครับในระยะยาวนะ แล้วมันกำลังจะจบตลาด bullish นะครับ ผมอยากให้เพื่อนรอดูคลิปหน้าด้วยนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ indicator ที่บอกว่าในรอบนี้เนี่ย BTC ยังไม่จบตลาด bullish นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.